นี่จังหวัดที่มี
นี่คนขอเอกสารเองนะไม่ใช่สมัครนะ
ขอเอกสารสมัครนะ
มาขอรับมาขอรับ
แม่ฮ่องสอนร้อยกว่าคน
อืม
ต่ำกว่าร้อยมีตั้งแต่ตราดสระแก้วน่านตากยะลาบึงกาฬและพังงาครับ
โอ้น้อยนะ
แต่รอลุ้น รอลุ้นครับ
รอลุ้นถึงวันศุกร์
ถึงวันศุกร์นั่นแหละแล้วที่น้อยอ่ะเพราะอะไร
มันผ่านมาสามวันแล้วนะ
น้อย
น้อยสมัครสวน้อยเนี่ย เพราะอะไรพี่โอ
ขั้นตอนซับซ้อนหลักเกณฑ์เข้มงวด
เออใช่เว้ยอันนี้ใช่เว้ย
นี่หนึ่งนะ สอง
สอง
ประเภทยี่สิบกลุ่มสาขาเนี่ยพอระดับอำเภอแล้วคุณเชื่อผมไหม
ครับ
บางอำเภอไม่มีครบยี่สิบสาขา
เออทำไงอ่ะถ้าไม่ครบนี่ทำไงอ่ะ
ถ้าไม่ครบก็ต้องเลือกครับ
อันนี้คือทำให้คนไม่อยากเข้าไปเพราะรู้เหมือนว่ารู้ล่วงหน้าแล้วมีล็อกสเปคกันแล้ววางคนกันแล้วเราเข้าทำไมให้เปลืองจ่ายตังค์เสียตังค์อีก
ถูก ถูก นี่บางคนเขาวางล็อกไว้ในอำเภอนั้นน่ะเขาว่ากันว่าอันนี้จากจากแม้แต่กกตก็รับรู้นะ
ก็
ส่องสปอตไลท์ไว้เรียบร้อยสามสิบสี่สิบคนห้าสิบคนร้อยคนล็อกกันไว้เพื่อสมัครครับ
เออประการที่สี่ที่สมัครสวน้อยเพราะ
เห็นไหมล่ะ อืม
มีการใช้เงินเพื่อได้มาซึ่งตำแหน่งในปริมาณที่สูงมาก
กฎหมายให้อำนาจกกตแม้ว่าอำเภอนั้นไม่มีผู้สมัครในยี่สิบสาขาก็ตามเลือกได้
เออ
เลือกต่อไปแต่จะทำให้จำนวนการเลือกมันมีปัญหาเพราะถ้าไปเลือกเมื่อไหร่ เขาบอกว่าคนที่เป็นสวได้จะต้องเป็นผู้ได้รับเลือกมาครับ
ครับ
ถ้าไม่มีคะแนนหรือคะแนนเป็นศูนย์และคนเดียวเนี่ยไม่คนอื่นไม่เลือกเลยนะไม่ได้เหมือนกัน
โอ้นี่คือกลไกและกับดักของสวและฟังดูแล้วซับซ้อนยุ่งเหยิงและยุ่งยากมากนะครับต้องรอลุ้นนะฮะ
เปิดรับสมัครสวไปแล้ว
ครับ
วันแรกวันที่สองปรากฏว่าจำนวนผู้สมัคร
นี่น้อย
น้อยกว่าที่คิด
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเอ้ยสามวันแล้วนี่นี่ยี่สิบสี่นี่วันศุกร์นี่ก็จบแล้ว
ใช่
แต่สามวันนี้น้อยมากนะ
น้อยมากครับ
โอ้น้อยแบบ โอ้ตอนตอนแรกๆคุยกันว่าผม น่าจะเป็นล้าน
อ่า
เป็นล้านอะ
แต่ปัญหามันมีครับ
ตอนนี้ มันโอ้มันเยอะ
มันมีว่าด้วยเรื่องกลไกการสมัครสวรอบนี้บางคนมันเป็นกับดักบางกลุ่มกำลังพิจารณาตัดสินใจเพราะเกมนั้นเกิดการรู้เท่า
เดิมเนี่ยกกตเองคาดเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเลยคำนวณว่าระดับอำเภอเนี่ยเลือกกันเองเลือกข้ามข้ามเลือกไขว้ข้ามอาชีพแล้วแต่เนี่ย
อืม อ่า
จะได้มา ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ คน
อืม
นะ
นี่เดิมนะ
เดิมนะเสร็จแล้วจากอำเภอมานี่เลือกกันระดับจังหวัดต่อไปเนี่ยก็จะเหลือ
อ่า ครับ
สามพันแปดสิบ คน
ฝ่าด่านอำเภอให้ได้เข้าจังหวัดเมื่อไหร่
จากห้าหมื่นห้าพัน มาเหลือ สามหมื่น
ครับ
สามพันแปดสิบ จาก สามพันแปดสิบ เนี่ยเข้าสู่ไอ้นัดชิง
อืม
เข้าสู่นัดชิงระดับประเทศ
ครับ
คัดจาก สามพันแปดสิบ จะเหลือ สองร้อย อย
อ่า
และสำรองไว้หนึ่งร้อยคน แค่ก็บอกว่าเปิดมาวันแรกเนี่ยระบบเนี่ยล่มโดยเฉพาะเรื่องของการอัพต่างๆใช้เวลาในการที่จะแบบ ข้อมูลอัพข้อมูลช้ามาก
กกตบอกว่าเป็นเรื่องระบบคอมพิวเตอร์ในทะเบียนราษฎร์ครับ
อืม
ท่านแสวงบุญมีบอกว่าที่ล่มนะมาตรวจสอบกันหมดแล้วล่ะ
ครับ
พบว่าเป็นระบบทะเบียนของกระทรวงมหาดไทย
เออ
ให้กระทรวงมหาดไทยตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วว่าวันแรกนะสมัครคนหนึ่งอ่ะเป็นชั่วโมงนะ
เฮ้ยมีที่ไหนวะเดี๋ยวที่ที่เชียงใหม่บอกใช้เวลาสามชั่วโมง
โอ้
ระดับบิ๊กเลยนะ
ใช่
ระดับบิ๊กบิ๊กบอกว่าสามชั่วโมงเหมือนจะถอดใจแต่พอดีมีอะไรมี passion บางส่วน
อ่าอ่า นี่จังหวัดที่มี
นี่คนขอเอกสารเองนะไม่ใช่สมัครนะ
ขอเอกสารสมัครนะ
มาขอรับมาขอรับ
อืม
กรุงเทพแน่นอน
กรุงเทพสามพันกว่าคน
แน่นอนเยอะอยู่แล้ว
ที่เหลือนะศรีสะเกษเชียงใหม่นครศรีธรรมราชลพบุรี
เนี่ยไล่มา ครับ
นะทะลุพันหมดเลยจังหวัดที่มีผู้สมัครน้อยที่สุดตอนนี้พี่วีดูสิ
ครับ
แม่ฮ่องสอนร้อยกว่าคน
อืม
ต่ำกว่าร้อยมีตั้งแต่ตราดสระแก้วน่านตากยะลาบึงกาฬและพังงาครับ
โอ้น้อยนะ
แต่รอลุ้น รอลุ้นครับ
รอลุ้นถึงวันศุกร์
ถึงวันศุกร์โน่นแหละแล้วที่น้อยอ่ะเพราะอะไร
โดยวันนี้เนี่ยวันนี้ขนาดถึงวันนี้ยังน้อยเลยพี่โอ
น้อยอืม
ถึงวันที่ยี่สิบสองยังน้อยเลยนะ ผ่านมาสามวันแล้วนะ
น้อย
น้อยสมัครสวน้อยเนี่ย เพราะอะไรพี่โอ
ขั้นตอนซับซ้อนหลักเกณฑ์เข้มงวด
เออใช่เว้ยอันนี้ใช่เว้ย
นี่หนึ่งนะ สอง
สอง
ประเภทยี่สิบกลุ่มสาขาเนี่ยพอระดับอำเภอแล้วคุณเชื่อผมไหม
ครับ
บางอำเภอไม่มีครบยี่สิบสาขา
เออทำไงอ่ะถ้าไม่ครบนี่ทำไงอ่ะ
ถ้าไม่ครบก็ต้องเลือกครับ
เหรอต้องเลือกไปเลยเหรอ
ใช่เพราะอำเภออื่นอาจจะมีสาขานั้นก็ได้
เหรอประการที่สองเนี่ยนะคนต้องการโหวตสวเนี่ย คนต้องโหวตเงื่อนไขไม่จูงใจ
เหตุเพราะ
มันเริ่มจากอายุตั้งแต่อายุเลยนะ
อ่า
สี่สิบแล้ว
อ่า
นะไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนที่แบบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะสามารถโหวตสวได้นะไอ้นี่ไม่ใช่นะ
อืม อืม ไม่ใช่ครับ
หนึ่งคือคุณต้องแบบเอ่อมีความตั้งใจมากนะ
อ่า
อายุคุณต้องได้ด้วยนะ
ใช่
และคุณต้องมีตังค์ด้วยนะ
ใช่ ตังค์อ่ะสองพันห้าร้อยบาทอ่ะสบาย
ไม่ ไม่จูงใจและต้องจ่ายค่าสมัครเพราะฉะนั้นทุกคนนั่งเลยไม่เข้าเกณฑ์ต้องจ่ายตังค์แล้วเราต้องการโหวตคนอื่น
อืม
ไม่สมัครดีกว่า
อ่า
เพราะสมัครสวเพื่อไปเลือกสว
อืม
เลยสวสมัครสวเลยน้อย
อ้าวคำว่ามีขบวนการเครือข่ายล็อกสเปคและวางคนครับ
ข้อสาม เออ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 นี่
อย่าลืมนะค่าถ้าระดับอำเภอนะ
ครับ
ถ้าคุณอำเภอหนึ่งอำเภอที่คุณเลือกนะ แค่คุณ control เสียง
อืม
สี่ร้อยเสียงให้เขารู้จักคุณคุณมีโอกาสผ่านแล้วเพราะฉะนั้นกับดักตรงนี้แหละครับทำให้การจัดวางคนมันง่ายในบริบททางการเมือง
ครับ โอ้ เพราะทุกคนรู้ว่ามีกระบวนการในการจัดวางเครือข่ายล็อกสเปควางคนเนี่ย
นี่
ผมก็ไม่อยากไปสมัครแล้วพี่โอมันก็หมดกำลังใจที่สมัครไง
นี่ ผมบอกให้นะคุณวีรศักดิ์เนี่ยลงอำเภอควนเนียงได้เลยเพราะอำเภอควนเนียงจะมีสื่อมวลชนไม่กี่คนเห็นไหมล่ะ
อ๋อเหรอ เออแข่ง ไม่ต้องแข่งกับพี่จรัญผม
แต่ต้องแต่ต้องแข่งกับคุณจรัญพงษ์จีนอีก
คือระดับผมระดับพี่โอนี่ไม่ต้องสมัครสวแล้วครับเพราะตอนนี้ก็สวเรียบร้อยแล้วนะพี่โอนี่ก็เจ็ดสิบห้าแล้วก็สวแล้วนะ
เฮ้ยลุงวีก็เกินไป
อันที่สี่นะอันนี้คือทำให้คนไม่อยากเข้าไปเพราะรู้เหมือนว่ารู้ล่วงหน้าแล้วมีล็อกสเปคกันแล้ว
ถูก
วางคนกันแล้วเราเข้าทำไมให้เปลืองจ่ายตังค์เสียตังค์อีก
ถูก นี่บางคนเขาวางล็อกไว้ในอำเภอนั้นน่ะเขาว่ากันว่าอันนี้จากจากแม้แต่กกตก็รับรู้นะ
ครับ
ส่องสปอตไลท์ไว้เรียบร้อยสามสิบ สี่สิบคนห้าสิบคนร้อยคนล็อกกันไว้เพื่อสมัครครับ
เออประการที่สี่ที่สมัครสวน้อยเพราะ
เห็นไหมล่ะ อืม
มีการใช้เงินเพื่อได้มาซึ่งตำแหน่งในปริมาณที่สูงมาก เพราะนั้นอย่าไปเล่นดีกว่าเกมนี้อย่าเล่นดีกว่า
สองมือ สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
<laughs>
ว่ากันว่า ยี่สิบ สามสิบ กิโล
โอ้โห
กำลังทำงานกันอยู่ครับ
ทำงานเลยเหรอโอ้โห
ในขณะที่บางคนบอกว่าเป็นสว
โอ้โห
ไม่ได้มี ประเภทเบี้ยใบ้ลายทางตกหล่นเลย แต่การทำงานเป็นแบบนี้จริงๆตอนนี้เดิมมีข้อมูลว่ามีการเซตระบบว่าอำเภอละสามร้อยคน
ครับ
อำเภอละสามร้อย สามร้อย สามร้อย สามร้อยแล้วให้สามร้อยไปโหวตกันเองครับไปโหวตเลือกคนที่เขาประสงค์ครับ
อืม เออ
แต่ตอนนี้ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น ลงโดยตัวตนเลย ไม่มีอะไร
ครับ
เซอร์ไพรส์กันทั้งบางครับสมชายวงศ์สวัสดิ์ครับ
เพราะอะไรมะ เพราะถึงปั้นถึงขั้นเป็นอดีตนายกเนี่ยต้องบอกในทางการเมืองเนี่ย
อืม
อดีตนายกอะ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือตำแหน่งสูงสุดทางการเมืองนะ
อืม ใช่
ตำแหน่งสูงสุดทางการเมืองและคนระดับอดีตนายกนายกรัฐมนตรีสูงสุดการเมืองทำไมทำไม ถึงมาลงเล่นระดับวุฒิสภามาเป็นสวไอ้นี่ฮะเซอร์ไพรส์เรื่องนี้แหละครับ
เออ ผม พี่วีอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์
เออ
แม้เข้าสู่ตำแหน่งเป็นนายกไม่เข้าทำเนียบเลย
เออ
แต่ท่านคือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ครับ
สมัครสวไม่ได้เมื่อไหร่ละยุ่งเลยนะ
โอ้เขาเขาคงต้องมั่นใจแต่ปัญหาคือเขาสมัครทำไมอ่ะมาเจาะลึกกันอีกนั่นเลยทำไมระดับนายกรัฐมนตรีสมชายสมัครสวที่อำเภอแม่ริมมันลงรายละเอียดกัน
เออ เออเออจริงๆ
ประธานวุฒิ
ตั้งเป้า ไปสู่เป้าหมายแน่นอนเบอร์หนึ่งของวุฒิสภา
ครับ
ต่อมา
ในเชิงยุทธศาสตร์
เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเท่ากับเป็นการปักหมุดยึดมั่นพื้นที่ของตระกูลชินวัตรที่พ่ายการเลือกตั้งรอบที่แล้วไง
ต้องการทวงคืนเพราะรอบที่แล้วเนี่ยปีหกสิบหกเนี่ยนะเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเสียพื้นที่ให้กับก้าวไกลพอสมควรนะ
อืม ครับ
โดยเฉพาะในเมืองนะ
ใช่รอบนี้ปักหมุดและอย่างเสียงดูซิว่าแดงยังมี สายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นหรือไม่ต่อมาวางปักหมุดว่าอะไรคุณสมชายไปสวคุณพิชัยทนายก้องอะ
เออ
ลงนายกอบจอีกสมัยหนึ่ง
เออคุณสมชายคือพื้นที่นี้ก็ไม่เกี่ยวการเมืองเพราะการเมืองเขาไม่ให้ยุ่งกับสวนะแต่เขาวางของเขาเองเขาวางยุทธศาสตร์ของเขาเอง
ใช่ อ่า ตอนนี้
อบจเนี่ยเชียงใหม่
อบจเนี่ยคุณทักษิณจะเป็น
ช่วยหาเสียง
ผู้ช่วยหาเสียงแล้ว
เออ
อ่าจะเดินทางไปหาเสียงทั้งยี่สิบห้าอำเภอด้วยนะ
โอ้โห
เอาสิ
อบจที่จะเลือกไอ้ตอนปลายปีนี่เหรอโอ้นี่
ใช่ ใช้เชียงใหม่ให้เป็นฐานและคุมโซนภาคเหนือให้ได้
โดยตอนนี้โดยผ่านนี้คือวางทั้งคือเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางน่านพะเยา
ผ่านใคร เออ
ในโซนนั้นแหละ ผ่านเนี่ยจังหวัดโซนภาคเหนือผ่านเจ๊เนี่ย เจ๊สักอย่างนึงเนี่ย
อย่าเรียกเจ๊ได้ไหมอ่ะเรียกคุณนายได้ไหมอ่ะ
คุณนายได้
เรียกคุณนายได้ไหมอ่ะ
เออต้องดูต้องดู
เออ การเลือกสวรอบเนี้ย มันมีปัญหาอีกหลายๆเรื่องในข้อกฎหมายนะคุณดูดีๆนะ
ครับ
ในพรปประกอบว่าด้วยเรื่องของการได้มาซึ่งสว
อ๋อนี่เหรอ
ผู้สมัครหมายความว่าไงพี่
ผู้สมัครหมายความว่าผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา
อีกทีดิคุณเว้นวรรคให้ดี
ผู้สมัครนะ อ๋อเหรอหมายผู้สมัครหมายความว่า
ผู้ เออ
ต้องพอดสั้นยาว
อ่าอ่าอ่า
ผู้สมัครหมายความว่าผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา
เห็นไหมล่ะคนให้ดีนะคนที่สมัครไม่ได้หมายความว่าไปเลือกคนอื่นนะ
เออ เออนะ เอา
คุณสมัครเพื่อรับเลือกเป็นสวครับ
เพราะเจตจำนงชัดเจน
เออ
คุณสมัครเนี่ยคุณต้องอยากเป็นสวนะ
เออ
ถ้าเกิดเราอยู่ๆปั๊บตั้งใจจะไปโหวตสวไม่ได้นะแต่ความเป็นจริงแต่ความเป็นจริงเป็นแบบนั้นไหม
ถ้า ใช่นี่แหละกฎหมายกำลังบอกว่าจะเป็นกับดัก
เอา กับดัก
เมื่อคุณรับสมัครจะเป็นผู้รับเลือกเป็นสว
เออ
เพราะฉะนั้นกฎหมายอีกมาตราหนึ่งในมาตราสี่สิบ
นี่มาตราสิบวงเล็บสามอ่ะ
การเลือกระดับอำเภอให้ดำเนินการต่อไปนี้ดูวงเล็บสาม
วงเล็บสามให้ผู้สมัครแต่ละกลุ่ม ผู้สมัครแต่ละกลุ่มลงคะแนนเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกันได้ไม่เกินสองคน
อ่า เออ
ในกลุ่มเดียวกันได้ไม่เกินสองคน
อ่า
โดยจะลงคะแนนเลือกตนเองก็ได้ตนเองก็ได้นะ
เห็นไหม
แต่จะลงคะแนนให้บุคคลใดเกินหนึ่งคะแนนมิได้
เพราะฉะนั้นผู้ที่จะรับสมัครผู้ที่จะสมัครคือผู้ที่รับสมัครเพื่อเป็นสวครับเพราะฉะนั้นถ้าใครคนใดคนหนึ่ง
ได้ ได้หนึ่งคน หนึ่งคน เออ
กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่เลือกตัวเองเลยเข้าข่ายกฎหมายนี้เปี้ยเลย
เออตรงนี้นะไอ้นี่ฟ้องร้องกันบานเลยนะ
บานเลย
ก็คือว่าตอนเลือกระดับอำเภอเนี่ย เลือกได้สองแต่ในสองนั้นเลือกตัวเองด้วยนะ
อืม อ่า
ไม่ถ้าไปเช็คดูนะคุณนะไม่ไม่เลือกตัวเองเนี่ยแล้วก็จะตรวจรู้รู้เหรอ
ต่อมานะพี่
ก็จะตรวจได้หรือว่าไม่เลือกตัวเอง
ตรวจได้
ตรวจยังไงอ่ะ มันเป็นลับไม่ใช่เหรอ
รู้ เพราะคะแนนคุณไม่มีไง ต่อมานะเอาเอา
อ๋อคะแนนคุณไม่มีเหรอ
เอาผมบอกให้
เออคะแนนคุณไม่มีนี่ผิดเลยนะ
ผิดผิดผิดปกติเลยแหละ
โอ้โหนี่ กับดักเยอะมากเลยนะ
ต่อมากับดักต่อมาคุณดูนี่ในหนึ่งอำเภอ
เออ
มันจะไม่มีผู้สมัครตามกรอบยี่สิบอาชีพแน่นอน
อาจจะไม่ครบ ถ้าไม่ครบเนี่ยวันนั้นเคยฝั่งกฎหมายเขาดีเบตกันว่ามันจะสมบูรณ์แบบไหม
สมบูรณ์กฎหมายให้อำนาจกกตแม้ว่าอำเภอนั้นไม่มีผู้สมัครในยี่สิบสาขาก็ตามเลือกได้
เออ
เลือกต่อไปแต่จะทำให้จำนวนการเลือกมันมีปัญหาเพราะถ้าไปเลือกเมื่อไหร่ เขาบอกว่าคนที่เป็นสวได้จะต้องเป็นผู้ได้รับเลือกมาครับ
ครับ
ถ้าไม่มีคะแนนหรือคะแนนเป็นศูนย์แล้วคนเดียวเนี่ยไม่คนอื่นไม่เลือกเลยนะไม่ได้เหมือนกัน
โอ้นี่คือกลไกและกับดักของสวและฟังดูแล้วซับซ้อนยุ่งเหยิงและยุ่งยากมากนะครับต้องรอลุ้นนะฮะจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นี้ว่าการรับสมัครสวนั้น จะคึกคักมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนครับ